ว่าแล้วมันคือแม่งไร
เอามา
มาเก็บทางพี่ก่อน
ความดีความชอบไปนี่
เก็บไว้จับไว้จับไว้
บุ๋มบุ๋มเดี๋ยวสอบบุ๋มเลย
โอ้ยหาขวด
จับไว้จับไว้
ความดีความชอบไปนี่
เออ
กูล้วนๆ
จับไว้จับไว้
บุ๋มล้วนเลย
ขั้นแล้วนะมันแก่จะได้แม่
มึงเปิดโทรศัพท์มึงไฟส่อง
เอาอีซ่องให้เอาเอาคัก
นี่แหละมันเต็มมันเสียกูว่าเลยว่าคือมึงมาหลายที่อันไปต่อ
เออเนาะ
มันกำลังออกเด้มันเที่ยง
ไฟน่ะ
โอ
คืนเด้
อืม้
ยมึง
มันเริ่มแล้ว
บ่ได้ที่แตก
มื้ออื่นเช้าเด้อ มื้ออื่นเช้าเจ้าฟ้ามาเอาแต่
เฮ้ยมึงเปลี่ยนดากมึงมาให้บักแขวเลียดได้ดากกูดีบ่หรือบ่
เช้าๆเลย บ่แม่นอัน <laughs> อย่าเปลี่ยนดากเถอะอัน
โอ้ย
<laughs> มาเก็บซอยกันนี่นะ
โอ้ยมันออกทางอีเดียว
เอ้า
มันออกหลายเท่าเด้นี่
แกสิล่ะไอ้มา
กันวางสิ
อืม
อืม
บัดนี้มื้ออื่นเช้าแห่งหลายกว่านี้
อืม
อืม
บ่แม่นมื้ออื่นเช้าละอีกจักหน่อยนี่
อืม
ปีสามปีสี่เนี่ย
บ่นอนแม่นดอกมึง
บ่แล้ว บ่ต้องนอนบ่ต้องนอน
น่ะ
เอ้า
นั่นอีหลี
มึงเชื่อกูบ่เอาของมันหลายสิน่ะ
เออเออแม่นแม่นมา
เก็บแมงมันโลด
ให้ ให้เก็บซอยบ่นี่
กูไม่ทฤษฎีเด้กูความรู้ล้วนเลย
เก็บเก็บเก็บ
แม่นอีดีวะ
อืม
บ่เก็บจังไดข้อยเป็นคนหาพวกเจ้าก็ต้องเป็นคนเก็บ
เออ
บ่ความเดียวสอบยกให้บุ๋ม
บุ่มเป็นคนบุ่ม
คนมาแสวงหา
มันบ่มีแหม่ทางเฮือนยายอ๋อแหม่มันมีแต่ทางเฮือนนะข้อยบอกแล้วว่าอยู่ทางหิมสา
อืม เออเห็นว่า
อืม
ไปทางหลังหามพุ่นพุ่นพุ่น
ทางหลังทางหลัง
พุ่นพุ่น
แม่มันหลายดีเนาะบินตอม
เปิดไฟให้เด้เดี๋ยวนี้
เออยอดจบกลุ่มอยู่นี่
อือกำเอากำเอาหูด
เอาเอาทางนี้ก่อนซั่น
โอ้ยตาย ไฟก็สิเบิดพอคน
มันกำลังสิออกเลยเนาะ
แม่นมันกำลังสิออกมันเที่ยงคืนไง
เย้ ยอด ยอด เออเออ
นั่นนั่นเอาจุ่มนั่นน่ะ
เออ
ยุ้มแม่ รูดปืด
อืม
แมวแขวข่อยบัดนี้ตายสิเลียจักรอบรอดาก
เรียกแท้แล้วมึง้
โอ ย
เมียมึงมาเก็บซอยกูบัดนี้ติ
ยอดไผ่ก็มีบัดนี้เอ้า
บ่แต่ว่าเดี๋ยวอย่าไปกวนมันเอาเอายอดยอดยอดให้ซื้อมันออกมามันสิตื่น
มันกำลังสิออกมานี่หน้ามันออกจากนี่เด้นี่คุณน่ะ
แต่ว่าตอนนี้กูคันแล้วตอนนี้มันกัดกูแล้ว
หน้าหน้าป๊าดหน้าเจ้าคือบ่ตายตายตาย
อ่า
เร็วเร็วเร็วนั่นน่ะหัวจุ่มกัน
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไฟ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟ อย่าปากอย่าปาก
บักสุบินอยู่ภาคโพดเด้อ ฮะ ยังอีก โอ้
อือ
ยเงือดไหล
โอ้แห้งหมดเลย
โอ
อือ้
ย คือว่ามันมักเสียงดัง
อือ เออ นั่นล่ะเบิดแล้ว
ดีหำนั่นลูกงาน
บ่ผมสิเก็บอยู่ทางนี้
นี่นี่
สองโลแล้วเดี๋ยวนี้
ฮะ
ว่าสองโลแล้ว
บ่บ่เขาก็มานี่ล่ะ
โอ้ยเดี๋ยวว่ามันกัดเด้
บ่ย่าน
เจ้าก็บ่นอน
เออ
เมื่อไหร่เห็นเก็บแมงมันก็ลูก
แต่แต่มันบ่ได้โตใหญ่ซ้ำสร้างนี่
โอ้ยเงือดไหล
เอาเจ้าคือเอาหมามานำ
อือ
โอ้ยไปน้ำตลอดแต่ว่าบ่ได้ไปใส่เห็นแล้ว
อย่าไปอย่าไปขึ้นมา หมาเฮา
โบ โบแห้งบนเนาะใครเจ้าก็เลยได้ตื่น
<laughs>
แต่พอสุบิน
เอา
บักมาล่าบักดี
โพดให้จังวันนี้
จังก็ดีดิ
เออ
อย่าเฮากัน
มื้ออื่น มื้ออื่น มื้ออื่นค่อยสิโพสต์มื้ออื่น
ไม่มื้อผู้ใดตื่นเช้าก็ได้กินเด้อ
ไป
ยังบ่เบิดอยู่ไอ้ไอ้เดยังบ่เบิด
ไปแม่มึงบอกกูมึง
<laughs>
มึงบ่มื่นตาเบิ่งบ่
นี่ มันสิเห่าหยังก็เหี่ยวนี่
เอากูสิกินหมกหมาก่อนมึงมันเด้อบัดนี้
โว้ย <laughs> อยู่ไส ห้าขวบก่อนเลย เอาเก็บเอาสิเปิดไฟให้
เก็บอยู่เก็บอยู่เก็บอยู่บ่เก็บเพิ่นก็มาเก็บแม่นบ่ดี
โอ้พี่ตัวหนึ่งเออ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 
โอ้มันหลายปีอ๋อมึงก็เก็บตัวใหญ่ไหม
แมงมันมัน
หั่นน่ะ
แมงมันมันกัดคนอยู่วะ
บ่แม่งมันบ่กัดนี่นี่นี่ตัวขาวๆเห็นบ่นี่นี่นี่
อันเออเออตัวลูกลูกลูกมัน
ลูกมันน่ะกัด
ลูกมันกัดขั้น
<laughs> มันมีลูกมันอยู่วะ
แม่นมีแม่มีลูกมี
เป็นพื้นนั่นแล้ว
ข่อยว่าแล้วตัว
กูโพดกันเนอะ
เอาแล้วบ่
ไป
เออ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 
เจ้าหน่อยมา
ลูกแมงมันคือหยังเอื้อย
ฮะ
เออ
ลูกแม่มันกับลูกแม่มันน่ะล่ะสิคือหยัง
บ่นึกว่าอั่นมดแดง <laughs> ของอีหลี
มึงบ่ได้เก็บมึงคือคัน